สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่องรายการนี้เลยนะครับผมเพลิงสีฟ้า Blue Flame นะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวบรรยากาศบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Saint seiya awakenning นะครับผมซึ่งเป็น Turn Based ปกติไอ้เกมเนี้ยผมจะทำการซื้อหรือว่าขายดีบ่อยๆเลยนะครับไม่ได้เล่นเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับวันนี้ก็นะครับสุ่มกาชาพวกเนี้ย นะครับใกล้การันตีแล้วไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะครับตอนนี้ก็สุ่มไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งนะครับอีกประมาณ อ่าหกครั้งนะครับก็จะ การันตีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ในตู้ตอนนี้ก็มี ไอ ดี ตัวละครสุ่มไปมีแค่นี้
この修羅こそ
นะครับพอเล่นได้ไหม <laughs> แต่มันไม่มี
アテナに最も忠誠心熱きセイン。
เอสเอส หรือว่าอีเอ็กซ์ เหมือน ไอดีอื่นๆเลยนะครับที่เราขายเนี่ยเราจะดวงดีเว้ยนะพอเล่นเองอ่ะ ไอ ดี แม่งจะเกลือกากมากอ่ะอืมคน ไอ ดี แบบแบ่งแยกกันแหละ
人は無限
ไก่กับเกลือไม่เหมือนกันนะครับ ตามจริงผม
可能性を持つ
มีอะไรจะบอกด้วยนะครับ
一つの奇跡と知 るがいい。
One Piece Bounty Rush เนี่ยผมได้ทำการที่จะ กะที่จะเลิกเล่นแล้วนะครับถึงในอนาคตมันจะมีตัวละครใหม่ๆอื่นๆมานะครับก็คงจะโหลดมาแค่รีวิวแล้วก็ลบไปอาจจะไม่ได้เล่นจริงๆจังๆเท่าไหร่นะครับถ้าเล่นจริงๆจังๆก็ทุกเกมแหละนะครับยกเว้น One Piece Bounty Rush แล้วนะครับเบื่อแล้ว นะ ผมอยู่สังคมนี้รู้สึกเบื่อๆแล้ว
同じ
อ่ะตัวละครเซนต์ยาผมก็มีแค่นี้
志を持った友の言葉を、
นะครับพอเล่นได้อยู่นะ
俺はシルキンスレードの
มีทั้งมิวด้วยนะอันนี้ภาคหก ตัวละภาคหกนะครับ
僕は諦めない。
อันนี้ตัวใน Lost Canvas นะครับซึ่งมีแค่ตัวเดียวใน
力の限り
ไอ ดี เองนะครับอยากได้ตัวอื่นใน Lost Canvas มาก
それが戦士としての私の役目。
อันนี้ไมนอสนะครับสามยมโลกของฮาเดสนะครับ
私にかかれば、誰もが私の忠実な操り人形となり、指一本動かすのも私の思い通り。
ลูกน้องฮาเดสทั้งสามที่แข็งแกร่งที่สุด นี่คือไมนอสกริฟฟินนะครับผมกริฟฟิน ผมไม่นึกว่ากิฟฟอนนะฮะผมพูดผิดนะผมนึกว่ากิฟฟอนนะ
いかなる事態を前にしても、
อันนี้คามิลครับผมราศี
常に冷静でなければ。
อ่าราศี กุมนะครับผมเดือนกุมภาอควาเรสคามิล โกเซน
絶対そうね。
อันนี้ Princess อโฟดิเทนะครับในเกมเขียนเป็นอโฟดิตี้แต่จริงในอนิเมะคืออโฟดิเทนะครับสมัยก่อนมันก็แปลผิด ชื่ออโฟดิเทนั่นแหละนะครับ
この修羅こそ、
เอาละครับผมวันนี้เรามาฟาร์มเพชรกัน
アテナに最も忠誠心熱きセイント。
นะครับการจะสุ่มในอีก หกครั้งได้เนี่ยก็ต้องใช้เพชรร้อยครั้งนะหนึ่งร้อยเพชรต่อหนึ่งครั้ง นะครับตอนนี้เราก็สามารถสุ่มฟาร์มได้อีกนะครับให้มันครบหนึ่งร้อยเพชรซึ่งก็ฟาร์มได้ก่อนดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราจะทำการ ไปฟาร์มเกมกันนะครับ อ่าเราจะไปที่ด่านที่ สามารถเล่นได้นะครับจะมี หลายด่านมากเลย ไปเราไป quest ต่อไปกันเลย quest ต่อไปที่เล่นได้เลย quest ต่อไปที่เล่นได้เลยก็จะเล่นได้ง่ายมากนะครับ ไปด่านนี้ก็จะเป็นด่านที่เคยเล่นหลาย ไอ ดี ก็เคยผ่านกันมาแล้ว นะครับเหมือนเราเริ่มต้น ไอ ดี ใหม่ๆเลยครับเปิดมาแรกๆตอนนี้เจอกับมิสตี้นะครับคุยกับพวกมิสตี้กับมารีนด้วยครับ ไปเล่น quest นี้กันต่อเลยนะครับไปเราก็ตั้งทีมไปแล้ว ส่วนเฮียวกาเด็กเนี่ยจริงไม่ต้องตั้งก็ได้นะคือมันกากมากเลย ผมตั้งเอาไว้งั้นแหละคือมันเท่ดีไม่มีอะไร
パンドラ様がお守りしているからな。
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตั้งทีมกันก่อนนะครับผมซึ่งเราก็จะเลือกเอาไว้ ตัวที่เล่นได้และตัวที่เล่นไม่ได้ด้วยนะครับ อ่าเราจะตั้งมิวลงไปถึงเวลน้อยผมก็เล่นได้นะถึงมันจะตายแล้วก็เอามาเล่นก่อนไม่เป็นไรไป ตอนนี้เราเปิดทีมก่อน อ่าเดี๋ยวเล่นแบบ auto แมวเดี๋ยวเล่นแบบใช้มือให้ดูก่อนแล้วกันนี่คือ skill ปลดได้แค่นิดเดียวเพราะว่าเราเวลน้อยมาก อันนี้ไฮเดชูนแบบ skill หนึ่งครับเปิดไป เราล้างสถานะได้ด้วยนะครับอันนี้ก็สามารถล้างไข่ได้ครับมิวยังไม่เกิด จะเกิดทุกครั้งนะครับตอนนี้กลายเป็นหนอนแล้ว ดักแด้นั่นแหละครับดักแด้ ไฟนอลโจมตีธรรมดาไหมฮะ อัตราคีมันเพิ่มต่อเมื่อเราตีทีละ turn ทีละ turn นะขึ้นทีละ turn น้อยมาก เอ็กคาลิเบอร์ไปก่อนครับ skill สองไปเลยกันนะทำ damage แปดพันกว่านะถ้ารวมสองครั้ง อันนี้อ่าจะเป็น skill ของคามิล Freezing Coffin นะครับเป็นการแช่แข็งนั่นเอง ถ้าเกิดปลดล็อก Seven Sense ulti ของทุกคนก็จะปลดล็อกนะครับซึ่งในการ Seven Sense ผมก็ทำเป็นอยู่แล้ว แต่ ไอ ดี ใหม่นี้ไม่มีพวก Silver Sense หรือว่าการปลดล็อก Seven Sense เลยนะครับทำให้ skill ulti ไม่ได้แต่ละตัวใช้ได้แค่ skill passive อันนี้ยูซุริฮะก็ skill มีแค่ธรรมดามากไม่ได้ปลดล็อกอะไรเลยก็ใช้ท่าไม่ตายไม่ได้ ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆหลายหลายนาทีเลยนะครับ คลิปนี้ตั้งใจที่จะไม่ให้ยาวมากนะครับจะเล่นเฉพาะส่วนที่จำเป็นให้ดู แช่แข็งไปคามิว โอเคตายแล้วเป็นนิดเดียวดูไป โอเค skill ก็เริ่ม คืนชีพตอนนี้กลายเป็น ดักแด้แล้วนะครับจากหนอน นี่ก็ skill เร่งเติมเกจให้เพื่อนนะฮะ เสริมเกจกัน barrier นั่นแหละ อันนี้ skill ของไมนอสก็จะเป็น skill ทำให้ติดเชิดนั่นเองนะครับ ล็อกไปเลยฮะ อย่างสวยอะ skill คือแบบได้เท่มาก อันนี้ skill โจมตีฝั่งเรานะครับมันแนะนำ ให้เราโจมตีตัวเองเพราะว่า skill ของฝั่งตัวละครไอตัวเคียวเนี่ยมันเป็นการที่จะ สิงร่างนะครับซึ่ง skill ของคามิลก็จะเป็นร่างของน้ำแข็ง ล้วนเลยนะครับ โกเซนทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะแฟน Saint seiya ก็จะต้องรู้ นะครับว่าสายเกมเป็นไง ไปอยู่สุดท้ายกระโดดเตะหน่อย skill สวยจัด เตะอย่างแรงอ่ะซึ่งตีทีละเบาเบาเบา โอ้รับ skill effect มาด้วยนะครับตีธรรมดาไปทูล่า โอเคให้คามิวตีท่านหนึ่งอะ จบเกมด้วย skill เกลือๆนะครับ skill กากๆนั่นแหละครับง่ายๆ เอาล่ะตอนนี้เวลก็เริ่มขึ้นแล้ว เพราะผมไม่ได้อัพเวลเพราะว่าของอัพเวลผมหมด ไปไป quest ต่อไปครับผม อ่า คุยคุยในเรื่องไปแล้วกันนะครับ เปลี่ยนแนวเล่นบ้างนะครับ เกมช่วงนี้ เบื่อเยอะ ตามจริงตอนนี้ผมก็รอ เอส โอ Variant Showdown ตามจริงมันเปิดเมื่อวานนี้นะแต่ว่าเกมมันเลื่อนหลายรอบแล้วเมื่อวานก็เลื่อน อาจจะยังไม่ได้เปิด Variant Showdown เนาะ ถ้า เอ เอส โอ Variant Showdown เปิดเนี่ยผมก็คงจะเล่นแบบอืม แทบทั้งช่องเป็น Variant Showdown ได้เลยอะเพราะว่าผมชอบ เอ เอส โอ นะปกติ ไปแช่แข็งอะ skill ชุนมีแค่ skill หนึ่งอยู่เลยเพราะเวลผมน้อย คืนชีพได้เรื่อยๆ คืนชีพด้วยยิ่งได้พลัง damage เพิ่มด้วยตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์ช่วยเยอะ
覚悟しな。
หลังสถานะได้นะผมเอาตัวละครทีมผมเนี่ยสาย sup ไปเยอะมากเลยหลังสถานะประมาณสองตัวเนี่ย เอ็กคาลิเบอร์ไหมฮะ damage สามพันกว่าแล้ว เชื่อมไอตัวเคียวตัวเคียวน่าจะมีประเด็นนะรีบปิดฉากมันเลย ปะเราจะคืนชีพให้หนอนดักแด้ต่อทำให้มิวมาทำการคืนชีพนะครับต่อเมื่อเราจะรีให้มันเต็มหลอด ถ้ามานาขาวมันเต็มหลอดเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นมิวเต็มตัวนะเป็นผีเสื้อ เป็นสเปกเตอร์เต็มตัวแหละเอาไว้ง่ายอันนี้ตี skill หนึ่งไป แช่แข็งไป
この陶器によって死すべし。
ยิงธรรมดาครับ
無駄だ。
อ่ะต่อไปมิวกลายเป็นผีเสื้อละดู นี่งดงามแล้วเท่ครับเท่ ลด damage ได้ด้วยนะเพิ่มท่าไม้ตายไป นี่คือท่าไม้ตายที่หนึ่งนะไม่ใช่ท่าไม้ตายคูณสองอ่ะเราเพิ่มมา ability ให้ทีมเรานะครับแล้วก็ล็อกด้วยใยเลย ได้ใยจะแหละ เฮ้ยฝั่งนั้นมาล้าง buff ได้ด้วยวะมีเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการกันเก่งมากตัวเกมนี้ แช่แข็งไปครับยิงธรรมดาไป เล่นเองสนุกกว่านะผมบอกเลย ปล่อย skill ไปฮะ แรงเกินนะตอนนี้ โอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ย
覚悟しな。
อ่า turn แรกจบแล้ว ประมาณนี้ครับผมวันนี้เล่นฟาร์มให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มสุ่มให้ได้เรื่อยๆแหละนะไม่ได้เอาให้มันได้ทุก step หรอก เล่นเรื่อยๆนะครับฟาร์มยาวๆให้แบบ ผมมีเพชรสุ่ม การันตีสุดท้ายอ่ะให้ดู ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ใช้เวลานานอยู่มันมันมันไม่ใช่ไวๆเลยนะครับภายใน คลิปนี้ก็คงจะไม่ได้จบหรอกนะครับอาจจะต้องมา
ミスティがお前に敗れると。
จบในคลิปอื่นๆนะครับหรือว่าสุ่มมาแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> มาตอนนี้เจอกับลูกน้อง อาเทนาที่ หักหลังนะครับนี่คือเผ่าพวกแซงทูรี่ที่หักหลังอาเทนานะครับ เชื่อฟังเคียวโกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ สั่งสอนหน่อยพวกเรา แชร์มันไปครับ skill แรก
ここは任せて。
ผมต้องไปปลด skill ให้ชุนหน่อยแล้ว skill มีประโยชน์มากนะเจเวนเซนของมัน ดวงตาแห่งทิพย์นะ ตอนนี้ก็ skill หนึ่งมันช่วยช่วยในการอะไรผมไม่รู้ผมไม่ค่อยได้เล่นมิวนะ ปล่อยกรดใส่ศัตรูโดยตรงหนึ่งตัวสร้าง damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้คือแรงโคตรนะท่านหนึ่ง ลองสิ ไหนวะเนี่ยอ๋อมันต้องโดนกดหลายรอบจะกด skill หนึ่งหลายครั้งแน่ๆเลย โจมตีเจ็บมากครับ
もう時間がない。
เพราะว่าตัวผมเวลน้อยมากทีมเราไม่ได้ up เลย เอ็กคาลิเบอร์ไปเอาตัวกลางแล้วกัน สร้าง damage แล้วก็สร้างศักยภาพด้วยในการหลบหลีกขึ้นมานิดนึง
任せて。
ยิงไปหนึ่งทีครับ จบเกมไวดีกว่าไป ขออนุญาต auto นะครับ เราจะเราจะบ่นไปด้วยนะครับแล้วก็เล่าไปด้วย ให้ auto เกมไปนะครับจะได้มีประโยชน์กว่าเพราะว่า bot บางทีเล่นเก่งกว่าผมไง
エボリューションツー
มิวใกล้เกิดแล้วตอนนี้ ปล่อยให้ bot auto ไป ไปน็อตล็อกครับเรียบร้อย โอ้มีมิวใกล้ตายตอนนี้มิวกลายเป็นคนแล้วโอ้
フェアリーロンド
覚悟しな。
คือรับ defense ได้หนามากครับแต่ว่า มิวก็ต้องตายครับเพื่อแลกกับ skill ที่ให้เพื่อนแรงขึ้นนะครับก็มีประโยชน์นะที่แรงขึ้นนะ ให้ไมนอสปีฉากเลยบล็อกเสร็จปุ๊บ อ้าวเอ็กคาลิเบอร์ไปเรียบร้อย ตัวเกมยังไม่จบมี turn หนึ่ง โอ้โหต่อไปเหมือนจะเจอไอ้นั่นนะครับผม ชื่ออะไรวะอ่า บาเบลนะตะกี้น่าจะเป็นบาเบลนะที่เราฆ่าไป เซนทอรัสบาเบลไหม นี่คอสติกมาโอเนชั่นล็อกไปครับ skill ล็อกของไมนอสน่าจะเป็นมาริโอเนชั่นนะเป็นการเชิด
見くびるなよ。
ตอนนี้พวกทีมเรามันยังตีเบาทุกคนไม่ต้องสงสัยนะ ผมเป็น ไอ ดี เริ่มต้นเลย ไอ ดี ดองแบบเริ่มเริ่มต้นเลยก็เลย skill ที่ค่อนข้างอ่อนมาก ต้องสุ่มหาตัวดีๆ เอส เอส หรือว่า อี เอ็กซ์ เก่งๆสักหน่อยนะมารีวิวให้ดูนะครับ อาจจะโอกาสหน้านะครับเพราะโอกาสช่วงนี้ผมไม่ได้จะเล่นเกมนี้อย่างเดียวอาจจะมีเกมมาเล่นให้ดูด้วย หลักๆก็จะมีเน้นแค่ แต่จริงเกมทุกเกมผมน่าจะเล่นแทบมาแทบหมดแล้วนะครับทุกเบอร์ทุกแบบเลย แต่ว่าหลักๆที่ผมจะเล่นเนี่ยจะมี เอส เอ โอ จำไว้นะครับมี เอส เอ โอ One Piece Saint Seiya นะครับแล้วก็ Bleach หลักๆนะถ้าเล่นจริงๆก็มีสี่เกมเนี้ยสี่ค่ายนี้เลยนะฮะเล่นหลักๆ โอเคอ่านในเรื่องต่อไป ไปเราเดินไปที่ quest หน้าเลยนะครับ ตอนนี้อัดไปประมาณ สิบสอง นาทีเองนะเนี่ยน้อยมากเลย เก็บเพชรยังไม่ถึงไหนเลยครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเพชรก็ได้ละ เจอบาเบลกับมิสตี้คู่เลยครับ ตอนนี้ทีมเราบวกได้ด้วยนะ โอ้ฉุนกลายร่างว่ะ
今度こそ確実に
จบเกมอย่างง่ายอ่ะ ทีมเราเริ่มแรงในต้นต้น turn สุดท้ายอ่ะ มันเริ่มแรงขึ้นละ
見くびるなよ。
เกรดเกรดเราเติมอย่างไวอ่ะ เพราะว่าเรามีไอ้ตัวยูซุริฮะเติมเกรดให้ทีมนะ แล้วก็ได้เลือดด้วยอ่ะ มีประโยชน์มากครับ
フリージングコフィン
โอ้โห แช่แข็งอย่างเอาอ่ะ โอ้ ตัวปลาวาฬมาแล้วครับ เวล อืม ว่าไงเหมียว
エボリューションスリーフェアリーロン
ผมคงไม่ค่อยมีเวลาเล่นนานๆให้แบบเก็บเพชรให้ยาวๆเลยครับ
覚悟しな。
อาจจะต้องแค่คลิปนี้แค่เก็บได้สัก อ่า หนึ่งดาวก่อนนะครับ แล้วก็เล่นเอาไว้หน่อย แล้ว แล้วมาเจอต่อในครั้งหน้าน่าจะรีวิวตัวละคร หรือว่าเล่น turn อื่นให้ดูแล้วนะครับ damage แล้ว อื้อหือ ปล่อย skill damage อย่างแน่น เห็นป่ะครับ เวลาเราโดนตีเนี่ย ชุนเราสามารถ อ่า เหมือนจะมีเด้งเกราะได้ด้วยนะครับ เลือดไม่ได้เด้งนะ แต่มันเห็นเป็นเนี้ยคือมันเด้งเกราะ และเลือดเลือดเด้งในตอนสุดท้ายเท่านั้น ถ้าเกิดเพื่อนเราทำ damage ได้น้อย ชุนเลือดก็จะเด้งขึ้น เอาไว้คือค่อนข้างอมตะนิดนึง โกงนิดนึงนะครับ ถ้าเล่นแบบดาวเยอะๆนะครับ ตอนนี้ดาวน้อยๆก็จะกากๆหน่อย อ่า โอเค ไป quest ต่อไปนะครับ อ่ะ ปิดฉากเกมนี้ก็ด้วย quest ตอนนี้กันก่อน
大したものだ。
ไปแล้วครับผม auto claim ไป อะไรลูก อะไรลูก อืม แมวเล่นกับผม
シルキースレード。
<laughs> มาดิครับ มาดิ
サイコキネシスヒット。
จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ ทีมเราต้านทานได้เยอะนะ โอ้ ชูล่าก็ปิดอย่างเดียวแล้วว่ะ skill แรงเกินไปเท่าละ ตัวฟรีเนี่ย โอ้ มิวตายเลยครับ ไม่เป็นไรครับ เราจะชนะได้นะครับ เรียบร้อยครับ ชูล่าปิดเกมสบายๆครับ damage สามพัน กว่าเลยนะครับ นี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะ ถ้าตัวโหดเนี่ยก็จะแรงกว่านี้มากๆเลยนะ ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีตัวละครอะไรรีวิวให้ดูนะ ถ้ามีตัวดีๆผมจะรีวิวเป็นตัวๆให้ดูแล้วกัน
見くびっていた。
เออเลย โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเราจะจบ quest หรือเปล่า แล้วเราได้เพชรเท่าไหร่นะครับ จบ quest กันง่ายก็ไม่ใช่ง่ายๆเท่าไหร่หรอก เอาละ ตอนนี้ก็จบด่านนี้แล้ว โอ้โห ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีเลยนะเนี่ย เอาละเราได้ เพชรมาแล้วครับครบหนึ่งร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปซื้อดาวกันหนึ่งดาวนะครับอีกประมาณแค่ห้ารอบเราก็จะได้ อันนั้นแล้วการันตีตัวที่เรา แค่มันออกนะครับออกไม่ออกก็ไม่รู้อันนี้เราใช้ใบฟรีไปก่อนนะครับเรา ได้มา
お前らは一瞬のうちに灰になるのだ。
โอ้ได้บาเบลครับแล้วก็เศษหนึ่งพัน ตอนนี้เหลืออีกประมาณห้าครั้งนะครับดาวทีละห้าร้อยดาวน่าจะ ห้าร้อยเพชรนั่นแหละครับไม่ได้ห้าร้อยดาวห้าร้อยเพชรนะครับเพียงในห้าดาว โอเคประมาณนี้แล้วครับผมก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับเล่นส่วนเดียวก็ใช้เวลามาสิบกว่านาทีแล้วนะครับซึ่งเล่นมากกว่านี้ก็คงจะ คลิปยาวเกินไปไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเอาไว้คลิปหน้าเล่นจริงๆแล้วค่อยคลิปยาวแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปนี้ก็คือการฟาร์ม ดาวนะครับต้นฉบับ เป็นแบบอ่าเบื้องต้นให้เล่นให้ดูด้วย เอาล่ะคลิปหน้าจะรีวิวตัวละครหรือว่าจะเป็นเกมอะไรติดตามชมได้เลยนะครับบ๊ายบายครับผมคลิปนี้ต้องไปแล้วฮะ See you ครับ